เรื่องราวของ Bitcoin เนี่ยนะครับสำหรับหลาย ๆ คนรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยมันเริ่มต้นจากความไม่เชื่อเลยครับ วันนี้เราจะมาลองย้อนดูการเดินทางนั้นกัน จากการมองข้ามแบบไม่ใหญ่ดี ไปสู่ความเข้าใจที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลยครับ ผมจำได้เลยครับ ครั้งแรกที่ผมได้ยินคำว่า Bitcoin เนี่ยคือช่วงกลางๆ ปี สองพันสิบเอ็ด และปฏิกิริยาแรกของผมก็คือแบบนี้เป๊ะๆเลยครับ ไร้สาระหน้าเงินสำหรับเด็กเนิร์ดชัดๆ คือเป็นความคิดที่ดูถูกแล้วก็ปัดทิ้งไปเลยทันที แล้วผมก็เมินมันไปเลยนะครับ หก เดือนเต็มๆ คือไม่เข้าใจเลยว่ามันจะสำคัญอะไรขนาดนั้น แต่จะว่าไปก็น่าคิดนะครับ เพราะมารู้ทีหลังว่าคนเก่งๆ หลายๆ คนเลย ก็มีความคิดแรกแบบผมเป๊ะๆ เหมือนกัน แต่แล้วเหมือนโชคชะตาเลยครับ ผมดันไปเจอเรื่อง Bitcoin อีกรอบ คราวนี้มาใน mailing list ผมก็เลยคิดว่า เอาลองดูสักตั้งไปอ่านต้นฉบับมาเลยดีกว่า ผมก็เลยตัดสินใจโอเค ให้โอกาสมันสักครั้งหนึ่งไปหา White Paper ต้นฉบับที่ซาโตชิ นากาโมโตะเขียนไว้มาอ่านเลย ซึ่งมันยาวแค่ เก้า หน้านะครับ กะว่าจะได้รู้กันไปเลยว่าไอ้ที่เขาฮือฮากันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ โอ้ วินาทีที่ผมอ่านหน้าสุดท้ายจบนะ ผมจะไม่มีวันลืมเลยครับ มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง spark ในหัวปิ๊งขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่เงินนี่หว่า แต่มันคือเครือข่ายความไว้วางใจแบบกระจายศูนย์โหความคิดนี้มันเปลี่ยนมุมมองผมไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ และการตระหนักรู้แค่แวบเดียวนั่นแหละครับ มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ลากผมดิ่ง ลึกลงไปในโพรงกระต่ายของเรื่องนี้แบบถอนตัวไม่ขึ้นเลย เป็นเวลา สี่ เดือนเต็มๆ สี่ เดือนนั้นมันเข้มข้นมากๆเลยครับ เดือนแรกนี่คือมีข้อมูลอะไรผมสูบหมด อ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า เดือนที่ สอง ก็ยังอ่านไม่หยุดแล้วก็เริ่มเขียน เดือนที่ สาม นี่จมไปกับการเขียนโค้ดเลยครับ นั่งทดลองนู่นนี่นั่น พอถึงเดือนที่ สี่ ก็คืออุทิศตัวให้เทคโนโลยีนี้ไปแล้วเต็มๆ วันวันหนึ่งผมนั่งอยู่หน้าจอ สิบสอง ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำหมกมุ่นกับมันแบบสุดๆ ไปเลย พอจบ สี่ เดือนนั้นไปนะครับ เชื่อไหมว่าน้ำหนักผมหายไปเกือบ สิบ กิโล คือบางทีลืมกินข้าวไปเลย แต่สิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่านะครับ มันคือความชัดเจน ความแน่วแน่ว่านี่แหละ คือสิ่งที่ผมจะทุ่มเทให้ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจไอเดียหลักของ Bitcoin ที่ทำให้ผมทึ่งได้ขนาดนี้นะครับ บางทีเราอาจจะต้องลองมองไปที่ธรรมชาติรอบตัวเรา โดยเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งมากๆ อย่างมดตัดใบไม้นี่แหละครับ อาณาจักรของมดตัดใบไม้นี่มันซับซ้อนแบบสุดๆ ไปเลยนะครับ สังคมของมันเนี่ยใหญ่และซับซ้อนที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมดเลยนะ เป็นรองก็แค่มนุษย์เรานี่แหละ แต่จุดที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือความซับซ้อนทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีหัวหน้า ไม่มีใครคอยสั่งการจากส่วนกลางเลยแม้แต่ตัวเดียว และนี่แหละครับคือจุดที่มันเชื่อมโยงกัน เครือข่าย Bitcoin ก็เหมือนกับอาณาจักรมดเลยครับ มันประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่เราเรียกกันว่าโหนด ซึ่งแต่ละโหนดเนี่ยก็แค่ทำตามกฎง่ายๆ ไม่กี่ข้อ แต่พอมันทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายใหญ่ปุ๊บ โอ้โห มันกลับสร้างระบบที่ปลอดภัยและแข็งแกร่งขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่ง โดยที่ไม่ต้องมีใครหรือองค์กรไหนมาคอยควบคุมจากตรงกลางเลย พอเวลาผ่านไปสัก สอง ปี หลังจากที่ผมค้นพบเรื่องนี้ครั้งแรก ความเข้าใจของผมมันก็ค่อยๆ ตกผลึก ว่าเทคโนโลยีนี้เฮ้ยความหมายของมันมันกว้างกว่ามันใหญ่กว่าแค่เรื่องเงินเยอะเลย ผมมั่นใจเลยครับว่านี่คือเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นที่สุด นับตั้งแต่เรามีอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเลย ศักยภาพของมันไปไกลกว่าการเป็นแค่สกุลเงินเยอะมาก มันคือการปฏิวัติวิธีที่เราสร้างความไว้วางใจ วิธีที่เราทำงานร่วมกันในฐานะมนุษย์เลยทีเดียว สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าถ้าความไว้วางใจซึ่งเป็นเหมือนแกนกลางของสังคมมนุษย์เราเลยนะ มันสามารถกระจายศูนย์ได้ เราไม่ต้องพึ่งพาสถาบันหรือตัวกลางอะไรอีกต่อไป แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา มันเป็นคำถามที่แบบเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในอนาคตอีกนับไม่ถ้วนเลยครับ